ครับ สวัสดีครับ ผมนายพิทยรัตน์นามสิริครับ รองประธานองค์การสืบสวน อีสานตอนล่างเขต 3 วันนี้ผมกับนายธนพลผอ.อำเภอเหล่าเสือโก้ก แล้วก็เยาวชน FIO ได้ลงพื้นที่ ตรวจสอบ โครงการ ประปาโซล่าเซลล์ งบประมาณ 300,000 บาท ปีพศ 2561 ต่อเนื่อง 2562 บ้านบก หมู่ 3 ตำบลบก อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี ก็คือ จำนวนแผง โซลาร์เซลล์ มีทั้งหมด 9 แผง เป็นโครงสร้างเหล็ก <coughs> นะฮะโครงสร้างเหล็ก มีรั้ว ล้อมรอบ รู้สึกรั้วตัวนี้น่าจะทำขึ้นมาใหม่ เพราะ กองทุนหมู่บ้านนี้โครงการนี้ผมเคยมาตรวจสอบครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนั้นไม่มีรั้ว แต่พื้นไม่ได้เทพื้นใช้ ผ้ายาง มาปู ซึ่งเปรียบเทียบกับงบประมาณ 200,000 บาท 200,000 บาทปัจจุบันนี้แล้ว ทางเชียงรายเขาทำกันตั้ง 16 แผง 18 แผง แต่ทางนี้ 300,000 ห่างกันอยู่ตั้งเป็นแสนได้ 9 แผง นะครับ เป็นกองทุนที่ถือว่าซื้อแพง นะฮะซื้อแพง ประธานกองทุน รู้สึกจะเป็นกำนันด้วยซ้ำไป นะครับ ความเป็นมาของโครงการตัวนี้ <coughs> การจัดซื้อจัดจ้าง มีปัญหา เพราะว่ากองทุนเป็น กองทุนที่ สมยอมจัดซื้อจัดจ้างกับประธานเครือข่ายอำเภอ โดยให้เหตุผลว่า ถ้าไม่ซื้อกับเครือข่ายอำเภอโครงการจะไม่ผ่าน ก็เลยจำใจต้องซื้อกับประธานเครือข่ายอำเภอ ซึ่งประธานเครือข่ายอำเภอก็มีผู้รับเหมาที่เป็นหุ้นส่วนกันก็คือ เลขานุการของ เครือข่ายอำเภอสมพงษ์ นะฮะเลขานุการคนนี้เขาเป็น เหรัญญิกกองทุนหมู่บ้านหมู่ 2ตำบล เหล่าเสือกก จังหวัดอุบลด้วยนะครับ ก็เป็นคณะกรรมการอีกกองทุนหนึ่ง แต่มาก้าวก่ายอำนาจหน้าที่อีกกองทุนหนึ่ง มาเป็นผู้รับเหมานะครับประธานเครือข่ายอำเภอก็ มาแสวงหาผลประโยชน์ ในเชิงธุรกิจ ก็ผิดระเบียบของเครือข่ายนะครับเนี่ย ครับ กองทุนบ้านบกหมู่ 3นี่เป็นกองทุนที่ มีปัญหากับผมเหมือนกัน เพราะว่ากองทุนนี้ผม ได้มายื่นเสนอราคาไว้ที่ 10 แผง แล้วก็แถมตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญให้อีก1ตู้มูลค่า 50,000 ผมได้ไปบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพักว่าผมไม่มีความประสงค์ที่จะขาย 300,000 เต็ม ผมมีความประสงค์จะขาย 250,000 แถมตู้น้ำอีก1ตู้มูลค่า 4,000 ถึง 50,000 บาท ก็สรุปแล้ว ของผมถูกกว่าประมาณ 100,000 มายื่นเสนอราคาผ่านเหรัญญิกเหรัญญิกเซ็นรับ ใบเสนอราคาเรียบร้อย แต่ไม่ยอมเอาเข้าวาระประชุมคณะกรรมการพิจารณาในการเลือกผู้ประกอบการ แต่ไปสมยอมกับผู้รับเหมา อีกรายหนึ่งในราคาที่สูงกว่าประมาณ 100,000 บาท ก็เลยเป็นกองทุนที่จะต้องตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมาเป็นปีกว่า 2 ปี เรื่องการทุจริตไม่มีอายุความครับ เรื่องการทำผิดระเบียบไม่มีอายุความ นะครับ จึงเป็นพื้นที่และกองทุนที่อยู่ในพื้นที่ที่คุณ เสือธนพลดูแลอยู่ ผมก็เลยได้พา ท่านเสือธนพลมาดูด้วย ถ่ายผมนำเนี่ยถ่ายผม
ครับผม ครับผมครับ
บรรยายในที่ท่าน
มาในซื้อไว้
<laughs> บ่มากครับผมกับหยังกันอย่างเงี้ยเหลือนาทีเดียวด้วยนะ เอามาด้วย
อ๋อครับผมครับครับก็สวัสดีนะครับ ท่านประธานแล้วก็สมาชิกผู้ทรงเกียรติใน FIO นะครับ นี่ก็เรามาตรวจสอบ นะครับ กับท่านรองภาคนะครับ ว่ามาดูการทุจริต ความไม่ชอบมาพากลนะครับ อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของผมนะครับ ก็วันนี้ก็ได้ความคืบหน้ายังไงก็จะแจ้งให้ทางสมาชิกแล้วก็ท่านประธาน ได้ทราบกันต่อไปนะครับ